สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับครับมื้อนี้ช่วงแรงๆครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่594เพื่อพา FC คุณพ่อคุณแม่ครับมาตามแนวทางตัวเลขครับ ต่องวดกัน เลขวินของปู่ครับ02มาให้เห็นอีหลีนะครับ FC เพียงแต่ประกบคู่นะครับ ปู่หมัก05 07 06นะครับ เสียดายนะครับ02 ปูบริจับให้ FC นะครับ เอาครับ 16 ตุลาคมนี้นะครับFC เข้ามาล่อลุ้นกันไหมว่า เลขวิน 3 ตัวของปูสิมีตัวใดแน่นั่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงครับ คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการ ปู่594พร้อมกับตัวเลขแนวทางครับ 16 ตุลาคมครับช่วงแรงๆว่าปู่สิได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ ทุกท่านครับ กราบนมัสการครับปู่
มื้อนี้มาติดตามแนวทางค่ะปู่
ต่องวดครับปู่
ตรงมัน
มาครบบนค่ะFC
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่ค่ะ มาครบบนชุดเต็มนะคะ มี0มี1มี2มี4มี5มี6มี7ปูตัดออกคือ4กับ5นะคะ
ครับ
แล้วก็ปูคัดให้เหลืออยู่5ตัวค่ะ0 1 2 6 7นะคะ เข่า02เนาะ
เอาตัววงความมันว่าจับ
มาครบเข่า 02
ครับขอตัวเลขวิ่งกะ02ครบบน
มื้อนี้มาเอามาครบบนน้ำปู
02ครับ
มันส้นตัวใดเนี่ยในวงไว้อยู่
ต่องวดกันเลย ครับ
เราคิดไป
นะ
ช่วงแรงๆของวันที่2ครับมื้อนี้เป็นวันที่2แล้วเอามาต่องวดกันเลย เฮ็ดแล้วเหรอปู่
เฮ็ดไว้แล้วแต่ในคักบ่ได้เพราะว่า นั่น
เฮ็ดแล้วแต่ว่าบ่ทันละคัก
ทำคักกันล่ะว่าแล้วก็ได้เดียวกัน
เอาชุดเต็มชุดใหญ่ไปก็ได้ค่ะปูบ่ทันละคักใจก็ได้ เอ้า บ่แม่นลืมเอาเมจิกบ่บัดนี้ เพราะว่าเขียน
โอ้
ลงคลิปหวยลาว
ก็ตรงไม่ได้เลย
เพิ่น
มันต้น285
อย่าเพิ่งตกใจเด้อค่ะเด้อวัดมันติดกับอันในบ้านเนาะปู่เนาะ มีเสียงอัน
โอ้มันสิ้นแล้ว
มีเสียงแทรกซ้อนแน่ค่ะขอโทษขออภัยค่ะ FC
ส่ง แรงๆนะครับ นะครับ
ปู่594งวดวันที่16เนาะ เดี๋ยวฉบาเขียนใบสคริปต์ให้ปูแป๊บหนึ่งค่ะ
16
จังสิต่ำจังหวดดอกโอ้ยจับจังไดบ่จับเลข จังไดนั่น งวดนี้ก็มาหลักสิบมาคู่ดิ
บน
ก็ปู
อย่างเดียว
เพราะว่าในสูตรนี่ศูนย์สูตรคู่ขี้มันมา2กับ4
ครับ
มันสิมาคู่อีก
เลขวิ่ง
ปู ตัดสี่ตัดหาออกครบตัดแม่นอยู่ดีล่ะปู เหลือ 0เหลือ1เหลือ2เหลือ6เหลือ7
ลงตัด มันก็ตัดตามสูตรมันนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าจับเลขบ่ถือ
<laughs>
ก็ว่าอยู่
เอาไม่นะปูเนาะไม่เป็นยังดอก
ก็บอกอยู่ว่ามันก็จับมันก็จับนำว่าซั่นน่ะจับ0201นำ
คำว่ามากกะให้
ครับ
จับเอาปูก็ได้บอกอยู่ค่ะ FC เขาก็จับเอาก็ได้นะคะบ่มาที่ปูจับให้
คันจับ
สูตรนี่นะ30กว่างวด30เท่าไหร่งวดปู
งวดเป็นงวดที่39นี่
ลืมละ 39ค่ะ ตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนบันกอดข้อกันมาก
เบิ่ง แต่เบิ่งมันสิมาอีกบ่งวด
นะคะ เพราะว่างวดเมื่อกี้เป็นงวดที่38นะคะชบาได้ลงคลิปให้ทุกคนอยู่ได้บอกทุกคนว่า
ตรงสิวิ่ง
ตัวนี้021นะคะระวังให้ดีเพราะว่ามันว่าทุกงวดนะคะก็คือมันเดินยาวมากเนาะรอบงวดที่แล้วมันเข้าเป็นงวดที่38งวดนี้เป็นงวดที่39
มาเห็นแท้
มาเห็นแห่อ่ะ
มาคือเก่าบ่ปู
มา
ฟังปูออกเอานี่ค่ะปู
เอาครับ
เลขกัน
ลืม
รอเบิ่ง
เลข3ตัวนี่ มันบ่ นี่แหละงวดที่39มันสิ
ปู หอนโพดหอนโพด
นั่นบ่
ครับปู
เปียกไปละ
เอา
2
สองมาอีกแล้ว FC 3 4
3 2 3 4เว้ย4บ่มักแท้เนาะ
มักก็บ่ต้องเอา
อืม
มันออกแต่ตัวบ่มักแหละ
บ่มักก็ต้องเอาเนาะปูเนาะ
เดี๋ยวผู้ไล่เบิ่งอัน
เอาครับงวดที่แล้วได้0ได้2ได้1งวดนี้ได้2ได้3ได้4 2ยั่งนะครับ FC มาล่อเบิ่งครบบนมาครบบน ปูสิได้จักตัว
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งตำราก่อน มันเขียนตัวหน่อย
ครับปู
นี่แหละมาโคบน
ใจเย็นๆเด้อค่ะ FC เด้อ
มันมี เด่นสองให้รถ
มักสองอ่ะปู
บัวเพราะว่าเลขมัน
เลขวิ่งนี่บ่ปู เด่น2
มักสองเด่นสอง
เด่นสองเลยมันส้นคู่สูตรเครื่องครบหลัง ครบหลัง3 0มันส้นนั่นเดียว6ตัว
ค่ะ
อันเราเลขตัดมาตัดออก
ค่ะ
3ดับหลัก10แล้ว
อืม สามหลักสิบก็ไปหลักหน่วยเลยตัวปู
ตั้ง
อันนี้มาครบเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มด้วยค่ะเด้อปูยังบ่ทันละคัดให้ ว่าตัวใดดับตัวใดบ่มายังบ่ทันละให้นะคะ FC ต้องรอเบิ่งก่อน นะคะวันนี้ก็เพิ่งวันที่2นะคะเพิ่งต่องวด อย่าลืมเลขติดเลขวิ่งนะคะ3ตัว2 3 4นี่อย่าลืมว่างวดนี้เป็นงวดถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่39ด้วยค่ะเด้อ เข้าแตกมาแล้ว38งวดติด งวดนี้งวดที่39ค่ะ
25 28จับให้4คู่ แล้วมาเบิ่งอีก ตัดเด็กก่อน
แสดงว่า3บ่เด่นบ่ปู2กับ4นี่จับเป็นหลักสิบบ่คะ
มันเป็นหลักสิบสูตรของมันหลักสิบอยู่แล้วเพราะว่ามันนั่น เลขมันอยู่นี่ ที่เฮ็ดคร่าวๆมัน มาเลขคู่หลักสิบ
หลักสิบมาคู่
แต่มันเด่น
8 เด้ค่ะ8นี่บ่ติดตัวนี้ปูก็เลยบ่กลายเป็นตัวเด่น
บ่แปดมันเป็นหน่วยสูตรหลักหน่วย
8เป็นหลักหน่วย
สูตรก็หาเป็นหลักหน่วย3 5 8เป็นหลักหน่วย แต่3 5 2 5 2 3บ่จับบ่2 3ก็มัน4 3บ่จับให้ซื้อ
ค่ะ2 3กับ4 3 FC จับเองได้เพราะว่ามันมานำกันได้ด้วยค่ะนี่
มานำกันได้
มานำกันได้2 3 4ค่ะ
แต่เน้น กวดซ้อมแน่นเรื่องวันนี้
ก็คือว่าไงคันซื้อติดซองได้เฮ่โหลดงวดนี้
มีเท่านี้ แต่เลขกันครบนี่เด้อ
เหมือนงวดที่แล้วค่ะนี่ FC เดี๋ยวจะบาเทียบให้เบิ่งเดี๋ยวให้ปูเขียนแล้วก่อนเนาะ
จังสิตัดให้
งวดที่แล้วนะปูว่ากอดศูนย์ไว้นะ ได้เฮ่
มีเท่านี้ล่ะเลข
เอา ปูเขียนแล้ว
แต่ว่าก็อย่าลืมคัน4ก็ได้ มี40ตัวหนึ่งตัวหน้าตัว
40
สิกันไว้40ตัวมันมี10ไม้ตัวหนึ่งนี่
อ่ะ
ตัวแดงจึ้งครึ่งเลย
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
ล่ะ
นะคะ FC
ที่ซ้ำนั่นล่ะ
อ่ะ
ครบบน มันจะได้ตัดออกอยู่ ตัวนี้ได้ตัดมันจะเหลือแค่ตัวนี้แหละเลข
อยากให้ปู พิจารณาแล้วเราจังมาเบิ่งว่าปูสิตัดตัวใด ให้ นะคะแต่ว่างวดที่แล้วนะปูฟันนี่ศูนย์นี่กอดไว้แน่นๆปูว่านะคะได้เฮงวดนี้
แต่ว่ามันยังมานำกัน
ปูว่าให้กอด2ไว้แน่นๆนะคะ 2ต้องมาบน
มาสอง
อ่ะพิจารณาเบิ่ง รอบที่แล้ว
แต่
ตัวใดปู
ตั วมักมัน28แต่ว่า
28
ผู้บ่มักเลขคู่ถ้าสิมักตัวพี่แต่ศูนย์มันสิเป็น มันส้น8คือศูนย์ได้8กับหามสองตัวนี้แหละ
แต่ว่าช่วงนี้มาเลขคู่กับปูมานำกันดูดิปู
หมายว่าครูมาดีดี มาดีจังว่า
แม่นบ่ที่เฮา4 4 6ก็มานำกัน
จังว่าเลขคู่มานำกันดี
บัดนี้ม่วงเมื่อกี้ก็มา66กับ02นี่ปูเลขคู่เริ่มมานำกันดีแล้ว
แต่ตามเอาตามใจนี่ คุยตัด4ถิ่มโลดนี่
อืมคือว่าสั่นปู
ถ้าตามใจ
มันเหลือ2ตัวเดียวเลข
คันให้ตัด
ก็รู้เลยนะ2 3 2 4 2ไปสิแล้วนะ
ให้เป็น20 20ออกไปแล้วเนาะเขาตัดทิมได้เลยก็จะเป็น23 24 25 28
มีเท่านั้น
อืมค่ะ
ตามมันสิเปลี่ยนไปนะ
ค่ะ
ก็ยามมันมาแบบเก่ามันจะมา2 3มันสินะ2 4มันสินะ
อืม
เราก็จับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็มาแต่เลขบ่ค่อยงามนะคะ FC อย่าสิว่าโอ้ยเลขคือบ่งามแท้บ่ซื้ออย่าว่าเด้อค่ะ FC มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น
30นั่นสิก็ได้เป็น03มันสิก็ได้นะ
ก็คือถ้าเฮาบ่มัก2ค่ะทุกคนบ่มัก2ก็คือให้จับ3 30 32 33 34 35 38เนาะครูเนาะ
คือ3บ่ลงหลักหน่วยเพราะดับหลัก10
3ดับหลัก10แล้วให้เอาไปหลักหน่วย
10มันเป็นเลขคู่นะ
อืม
เลขคู่แล้วว่ายืนสั้นให้แล้วเป็นเลขคู่ เลขคู่มีอยู่เท่านี้หนึ่งมี8กับ2กับ4นี่เป็นเลขหลัก10
8 2 4 0
คันมันเอา8มาเป็นหลัก10มันสิเฮาต้องยิงใส่8 4 8 2 8 3 8 4มันสินะ
อืมค่ะ
มันก็ซ้ำตัวนี้แหละซ้ำเฮากลับไปแล้วก็ซ้ำนี่กลับนี่
ค่ะ
ซื้อกลับเอาเนี่ยนี่สูตร2ตัวนี้เพราะว่ามันนั่นค่า8เพราะว่าหลัก10มันเป็นเลขคู่นะครับมันขึ้นมา8 4 8 2สินะ
ค่ะก็คือ
8 2 8 3มันสินะ
ก็คือ28กับ48นี่ให้กลับน้ำแน่ตัวนี้
ครับ
นะคะเนาะเพราะว่าเลข8เป็นเลขคู่อาจสิมาหลัก10ได้เพราะว่าปูฟันหลัก10เป็นเลขคู่นะคะ ต้องมาคู่เนาะ
มาเลขคู่
FC ต้องพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางด้วยค่ะเด้อ
83ตัวนึงลงไปนำในกันมี83ตัวนึง
83ที่ปู
ครับเพิ่นผู้เจ้าบ่เฮ็ดเลขบ่ใครเป็นเพิ่นสิบ่รู้จักว่ามันตัวเป็นตามาจังซี่นะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
อ่ะพิจารณาเบิ่ง
ต่องวดกันเลยนะครับ
เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ถือว่าชัดเจน
สุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุณปูนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะบอกอธิบายให้ฟังแบบชัดเจนนะคะ
จังได๋ก็2
อย่าหัวเราะเขาเนี่ย
ครับสุดท้ายนี้ก็
เอา
ให้ FC ทางช่องส่งๆมัน
เฮ็ดยังไงนั่นนิ่นให้อีก
เอา
ย่านบ่คักสองค่ะ FC
อย่าบ่คัก
จังได๋ก็2
จังไดก็สองฟังเอาค่ะ
กอดสองไว้
มันสิมางวดที่3ลองเบิ่ง
ติดสองได้เฮนะคะ อย่าลืมว่าเลขติดเลขวิ่งสูตรนี่3ตัวนะคะ
2 3 4นี่อย่าปาก็แล้วกัน
38งวด อย่าปาต้องมาเนาะปูเนาะ
นี่งวดที่39ตัวสูตรนี่
อย่าลืมด้วยค่ะ มีสิทธิ์มาด้วยกันนะคะเพราะงวดที่แล้วมาน้ำกันกอดข้อกันมา
งวดก่อนมากันงวดก็มา12
แม่ค่ะ
งวดนี้ก็มา02
มาน้ำกันสองงวดแล้วนะปูเนาะสองงวดแล้วนะคะ ที่มาน้ำกันนะคะ FC ต้องพิจารณาเบิ่งนะคะ
งวดนี้ว่าสิบ่มากันดอกติ
อุ้ยแจ็คแล้วปูบอกว่าเนี่ย
บ่มามาก็จับเอา2 3 2 4
ค่ะ
แค่นั้นไม่รู้ปู
43ได้อยู่
นี่หกประตูนี่ก็ได้นี่ครับ
ได้43ได้
แต่เลขสูตรเด่นเฮามันเป็น5กับ8เลขหลักหน่วย
อืมค่ะ
5กับ8
ค่ะ สาธุค่ะปู
ตรงไหนหลักหน่วยผิด
สาธุครับมานอยู่ดอกปูงวดนี้ก็ได้
มา